เดี๋ยวไอสัตว์นั่นนะที่บอกว่าถ้าผมอยู่ยันเที่ยงคืนถ้าผมแน่จริงให้ผมอยู่ยันเที่ยงคืนและเดี๋ยวผีจะมาหักคอมึงตายแน่เดี๋ยวมึงดูว่าผีจะหักคอกูหรือเปล่านะ
กรวดน้ำให้ด้วย
ขยี้ศาลผีเจ้าแม่นางรำสุดเฮี้ยน ณซอยเปี่ยวร้างที่ไร้ซึ่งแสงไฟมีเพียงแสงจันทร์อันสุดมืดมิด ได้มีตำนานสถิตเล่าโด่งดังอันสุดเก่าที่ได้กล่าวขานกันถึงกลุ่มผู้ผีนางรำพยาบาทที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงอาฆาตร่างกายซีดเสียวไม่สมประกอบบ้างไร้ซึ่งแขนบ้างไร้ซึ่งขาบ้างก็ไร้ซึ่งศีรษะชอบพบปะออกมาหลอกหลอนพร้อมกับหมู่เหล่าสัมภเวสีในยามดึกยามดื่นทำให้คนแตกตื่นและขวัญผวาเวลาที่ต้องสัญจรผ่านในยามราตรีลือกันว่าผีพวกเธอนั้นได้สิงสถิตอยู่ในศาลไม้เรือนไทยอันเก่าแก่แต่ที่แย่ก็คือ พวกเธอนั้นชอบออกมาตอนเที่ยงคืนในคืนวันพระ เคยมีคนมาลองดีลบหลู่แต่ก็ต้องโดนเหล่าหมวลหมู่วิญญาณนั้นตามกลับคอยหลอกคอยหลอนจึงต้องย้อนกลับมาเพื่อทำการขอขมา และนี่ก็คือการขอขมาของข้าพเจ้า
ผมอยู่นั่นหนึ่งสถานที่นะครับผมที่มีเรื่องพิลึกกึกกือนะครับผมแล้วก็เรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นมากมายกับสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีแล้วก็เรื่องอะไรต่อมีอะไรนะครับเส้นทางนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นถนนเป็นซอยที่เอาไว้ตัดจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับสามารถตัดถนนได้ประมาณสามเส้นนะครับผมแต่เป็นทางลัดด้วยเมื่อก่อนเคยมีคนใช้นะครับแล้วก็เจอผีเจอนู่นเจอนี่กันนะครับผมก็เลยทำให้คนใช้ได้ลดลงนะครับผมแต่หลังจากนั้นครับมันมีเรื่องพิศวงเกิดขึ้นอีกนะครับผมเพราะว่าเหมือนคล้ายกับไม่แน่ใจนะครับว่าใครเอาอะไรมาวางหรือมาทิ้งหรืออะไรที่ว่าแรงๆเฮี้ยนๆมาตั้งให้กลายเป็นที่สิงสถิตจึงทำให้ความน่ากลัวนั้นนะครับผมได้ทวีคูณยิ่งขึ้นไปใหญ่มีคนพบเจอเห็นคล้ายๆกับผีนางรำนะครับผมที่ไม่สมประกอบมีคนเจอแม้กระทั่งคล้ายๆกับผู้อาวุโสหรือชายชรานะครับผมที่ดูสภาพเหมือนเหมือนจะเป็นคนแต่ไม่ใช่คนนะครับหรือแม้กระทั่งบางก็บอกว่าเป็นที่รวมพลของสัมภเวสีในยามค่ำคืนนะครับแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่บางท่านนะครับผมบอกกับผมมาว่าหลังเที่ยงคืนนะครับหรือประมาณเที่ยงคืนเป๊ะจะมีหมาหอนนะครับผมแล้วก็เหมือนมีเหล่าสัมภเวสีมาชุมนุมกันณหนึ่งสถานที่สถานที่แห่งนั้นเป็นลักษณะคล้ายกับดงศาลผีนะครับผมผมเช็คมาแล้วบอกได้เลยครับผมการันตีเลยไม่มีคนไหว้มีแต่คนกลัวล้านเปอร์เซ็นต์แต่มีบุคคลบางกลุ่มนะครับผมที่อาจจะหากินกับสิ่งที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้และนำไปต่อยอดซึ่งผมไม่บอกนะครับผมว่ากลุ่มคนนั้นคือกลุ่มไหนแต่เรามีปากเสียงกันแล้วพอระดับหนึ่งเลยแล้วมีการขู่ผมด้วยนะถ้าหากขู่ผมว่าถ้าผมเข้ามาแตะต้องอะไรก็ตามระวังจะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมขู่มากมายก่ายกองนะครับผมก็เลยถามเขาว่าแล้วเขาเหล่านั้นเป็นอะไรกับที่ตรงนี้หรืออะไรหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้มีเหี้ยอะไรไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับตรงนี้เลยแต่ผมรู้ว่าเขาหากินกับสิ่งที่สร้างความน่ากลัวให้กับผู้คนครับผมเรามาพิสูจน์เรื่องผีกันดีกว่าว่าแรงเฮี้ยนนั้นจริงหรือไม่เคยมีคนมาลองดีณจุดจุดนี้แต่ก็ต้องประสบอุบัติเหตุบางท่านก็บอกว่าเคยมีคนมาท้าทายและก็ต้องตกน้ำตายแท้จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันคืออะไรกันแน่ผมมีสมาชิกใหม่นะครับผมใช้ไรกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือพี่ สองจุดห้า ของเรานั่นเองนะครับวันนี้มาสนุกแน่นอนครับผมจะปิดตำนานนะครับที่แม่งสร้างความหลอนและน่ากลัวร่วมห้าปีให้เละเลยครับผมเจ้าพ่อ เจ้าแม่ อ๋อเจอตัวบอสแล้วเว้ยผี วิญญาณ สัมภเวสี ได้โปรด นะ เย็นนักรักซะเลย โอ้ยเฮียนนักรักซะเลยนะครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่ ลำโชว์กูหน่อย สิ่งเหล่านี้นะครับทุกคนผมบอกได้เลยว่ามันไม่ควรจะมาตั้งอยู่ตรงนี้ถ้าตั้งที่อื่นคงไม่มีใครว่าอะไรนะครับผมแต่มาตั้งที่นี่ไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับมีแต่ความกลัวล้วนๆเพราะฉะนั้นหลอนมาหลอนไปไม่โกงกันนะครับหลบหลังคิดว่าจะรอดเหรอ ผีวิญญาณสัมภเวสีอะไรก็ได้ที่หลอกหลอนผู้คนได้โปรดสิงกูหน่อย มาเลย มาเลย ขอดูข้างในนิดนึงนะครับทุกท่าน เหมือนด้านใน จะมีใส่อะไรมาด้วยครับทุกคน นะ นั่นเลย ยี แน่นเลยครับ เหมือนถุงพลาสติกที่ใส่อะไร เน่าๆมาค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่งกลิ่นเหม็นเน่าโชกโชยชุ้งเลยครับ นะ ที่อื่นเขาไม่เอา ก็เลยมาอยู่นี่กันหมดเลยเอามาหนึ่ง เรียบร้อยครับทุกคน จริงๆแล้วนะครับทุกคนนะถนนเส้นนี้ฉายไฟตรงนี้ควรจะเป็นทางสัญจรของมนุษย์นะครับผมแต่หลังจากที่มีเรื่องอาถรรพ์เรื่องเฮี้ยนเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะครับผม ไอ้ดิคอนนะ ไอ้ดิคอนครับทุกท่านเอาแล้วมึงเอ้ย ผี วิญญาณ สัมภเวสีได้โปรด คอกูหน่อย ดับอนาถบริวารเจ้าพ่อ เรียบร้อยครับ ผิดที่ผิดทางแล้วนะถ้าเป็นที่อื่นถ้าเป็นบ้านพักอาศัยถ้าเป็นวัดไม่เป็นไรนะแต่นี่ ไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ครับสมเด็จกับสมทรงก็มาครับทุกท่านอาจเป็นเพราะเรา คู่กันมาแต่ชาติไหนข้าพเจ้าก็ดราก้อนนะครับผมขอให้สมเด็จและสมทรงอยู่ยงคงกระพันและครองรักกันไปตลอดชั่วนิจนิรันดร์
เฮ้ย เฮ้ย แล้วจะถอย นะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอาเลยพี่ เฮ้ยโอ้ดู
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เขาบอกว่า มีนางรำมากมายนะครับผม ชอบออกมารำกันนะ กี่ร้อยปีมาเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้นะครับนะ สองจุดห้า มาเลยแม่ชบาพาหลอนนะครับผมที่ออกมาลำตอนดึกดึกดื่นดื่นขวาอยู่ยงคงกระพันซ้ายอยู่ไปวันๆเอาอะไรดีครับขอลองหน่อยดีกว่านี่คือภพภูมิของมนุษย์นะครับผมผีทุกตัวไม่มีสิทธิ์ เรียบร้อยไอ้เล็กแล่อานุภาพช่างร้ายเหลือเฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ขอที่
หัวแม่ชบาอยู่ไหน ไม่นะ ไม่ใครกันช่างทำร้ายแม่ชบาได้ขนาดนี้แป๊บหนึ่งอ่ะขังขึ้นเลยคันนี้ นี่ <laughs> มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือไม่ครับทุกท่านเห็นไหมมองเผินๆนะครับผมก็สร้างความวิตกและน่ากลัวอยู่แล้วลุงลุงป้าป้านะครับผมก็บอกได้เลยว่ายากที่ยามค่ำคืนจะมีผู้คนผ่านนะครับทั้งๆที่ถนนเส้นนี้ควรจะเป็นทางสัญจรนะครับผมแต่แล้วนะกลายเป็นที่สิงสถิตของเหล่ามวลหมู่ผีสางซะงั้นที่ไหนที่มีศาลผีนะครับผมที่นั่นย่อมมีเรื่องผีตามมาเบื้องหลังเรื่องผีมักมีความจริงบางอย่างซ่อนไว้เสมอนะครับ หุย เรียบร้อยครับ อุ้ยแค่ฉลับนะหยิบมาหยิบมาเลยเร็ว เร็ว ร้องทำไม ร้องทำไม หยิบมานะหยิบมาเร็ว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  เดี๋ยวเที่ยงคืนผีมาเร็วนะทุกคนครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมต้องเสร็จภารกิจทุกอย่างก่อนเที่ยงคืนนะครับผมไม่งั้นผีมานะครับเร็วนะกี่โมงแล้วอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เจ้าแม่
ห้าทุ่มครึ่งพี่
เดี๋ยว ทุกๆคนอย่าบอกนะว่าตายแล้ว เที่ยงคืนผีดุสัส เที่ยงคืนผีออกครับทุกคน สามสิบนาทีจะทันเหรอวะเนี่ย วันนี้ใครที่เก็บกดในเรื่องของความกลัวในสิ่งที่มวลมนุษยชาติเรียกว่าผีนะใครที่ต้องผ่านศาลผีอย่างนี้ในตอนค่ำคืนและต้องไม่กล้าที่จะหันไปมองไม่กล้าแม้กระทั่งหายใจนะครับหรือกลัวอะไรจะชแวบผ่านวันนี้ผมขอเอาคืนให้เองครับทุกท่านอาสโตมาซากามายาข้าน้อยขอคารวะ นะ ไปเลยดีกว่าลูกพี่ ผิดที่ผิดทางนะครับผมนางรำไม่ควรจะมาอยู่ริมถนนอาสโตมาซากามายา เรียบร้อย สองเลย ลักษณะคล้ายอย่างนี้เลยที่เขาเจอกันนะครับ ออกมาลำและหักหักบ้างเจอเสียงกระพวนไล่หลังบ้างเจอนางรำยืนทื่อๆออกมาลำแล้วก็เหมือนไม่มีแขนไม่มีขานะครับผมถ้าเจ้าพ่อสิงผมผมจะกลับบ้านนะแต่ถ้าเจ้าพ่อไม่สิงผมก็อยู่ที่นี่ไม่ได้นะ ถามแล้วไง อืม อืมอืม
เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไร
ฮะ
น่ากลัว
น้ำตาลตก
น้ำตาลตก
เฮีย
โอ้โห ความดันขึ้น
เวลาของเจ้าพ่อใกล้หมดแล้ว มันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าพ่อบอกว่ากูขอเลือดมึงหน่อย เจ้าพ่อผลักกูเลย นะ ให้กูขอหักเลยก็ได้ หากเราต้องไหว้อะไรบางสิ่งนะครับผมเพราะความกลัวนั่นใช่ศรัทธาจริงหรือไม่ขอคำตอบหน่อยนะครับผมเขียนมากเขียนไม้ ขาไม่มีก็ยังซ่าได้อยู่เลยนะ ให้คู่เลย ตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เรียบร้อย วิริเยนะทุกขมักเจติคนจะสำเร็จได้ด้วยความเพียร เรียบร้อยอะที่นั่งอย่ามานั่งจะมานั่งที่กูนั่งที่อื่นมีนั่งก็ไปนั่งอย่ามานั่งที่กูนั่ง เรียบร้อยให้สิงไม่สิงให้หลอกไม่หลอกที่คนเขากลัวหลอกจังเลย เดี๋ยวไอสัตว์นั่นนะที่บอกว่าถ้าผมอยู่ยันเที่ยงคืนถ้าผมแน่จริงให้ผมอยู่ยันเที่ยงคืนนะและเดี๋ยวผีจะมาหักคอมึงตายแน่เดี๋ยวมึงดูว่าผีจะหักคอกูหรือเปล่านะ ตรงนี้บอกได้เลยนะ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องไฉไลนะครับนะสำหรับคนที่บอกว่าไปทำเขาทำไมเขาทำผิดอะไรเขาทำอะไรให้ทำไมต้องใช้ความรุนแรงจะฆ่าจะแกล้งกันเพื่ออะไรตรงนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่ามึงลองเอาทั้งหมดเนี่ยไปตั้งหน้าบ้านมึงดูนะแล้วลองดูว่าคนข้างบ้านมึงจะสบายใจหรือเปล่าอะไรก็ตามที่ผิดที่ผิดทางครับผม ไม่ใช่นะ ไปอีกหนึ่งนะครับผมเขียนเหรอ เจ้าพ่อ เจ้าแม่ จะแสดงปาฏิหาริย์หรืออภินิหารใดๆก็มาเลย มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ เอาบริวารไปก่อนเลย ในที่สุดนะครับผมผมก็อยู่ถึงตอนเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกแล้วถ้าเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่นะครับผมไม่แสดงปาฏิหาริย์อะไรใดๆทั้งสิ้นไม่กล้าที่จะหลอกผมนะเพราะฉะนั้นเจ้าพ่อกับเจ้าแม่ก็ เปิดหูเปิดตา นะเปิดโลกให้กว้าง และก็เปิดใจด้วยโลกใบนี้แม่งกว้างใหญ่นักยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะหากคุณมองเผินๆนะครับผม ตรงจุดนี้นะครับอาจจะเป็นแค่เศษอิฐเศษหินหรือเศษปูนเศษไม้นะครับผมแต่ถ้าหากมองให้ลึกทะลุลงไปในความหลอนนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับผมที่ก่อเกิดอัตลักษณ์แห่งความกลัวทั้งหมดนะครับผมผมบอกตรงๆครับถึงจะบ้าแต่ผมมีสติและเหตุผลทุกการกระทำของผมมีที่มาและที่ไปทั้งสิ้นนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทำตามลำดับจับด้วยเหตุผลและดลให้เกิดประโยชน์นะครับผมหน้าที่ของผมใครจะมองผมแย่ผมเลวยังไงผมไม่สนนะครับแต่ผมรู้เพียงแค่ว่าผมต้องทำให้คนเอาชนะความกลัวให้ได้เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความหรรษาในทุกๆสถานที่ที่เขาบอกว่าแม่งมีผีครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เอาแล้ว
ตัดบัว อย่าให้เหลือใยครับทุกท่านนะ แข็งเหรอ แป๊บนึง เมื่อกี้เหมือนมีอะไรกระพือออกมา เฮีย
เฮ้ยนะ
เฮ้ยทุกทุกคนครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
หูย
โอ้ย
กล้องมาใกล้ๆเห็นป่ะ
พี่
ทุกทุกคนครับ
ไม่กล้าเข้า
อะไรบางอย่างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเหมือนจะมีอีกอันนึงอยู่ตรงนู้น ต้องขอบอกนะทุกคนทุกอย่างคือของจริงหมดนะครับ หอนี้ มีความหมายอะไรซ่อนอยู่ เก่ามากครับทุกท่าน
ไม่ใช่เก่าอย่างเดียวได้พิษกลิ่นด้วย
เชี่ย
เลยอ่ะ
ฮะ
กลิ่นฮึบเลยครับ
เชี่ยเหม็นชิบหายเลยครับ
เฮ้ยนะระวัง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับทุกท่าน มันถูกอัด อยู่ตรงด้านในบริเวณใต้ถุนครับและเมื่อกี้นะครับผมผมเหมือนทำให้มันขยับครับมันเลยออกมานะครับผมต้นตอของความกลัว ลักษณะคล้ายกับผ้าขาว บางผ้าขาวห่อศพที่เต็มไปด้วยน้ำหนองน้ำเหลืองนะครับผม
ใช่เลยครับน่ะใช่เลยครับน่ะ
อะ อย่ากลิ่นแม่งได้เลย
น้ำเหลืองและเหม็นด้วยครับ
กลิ่นแม่งโคตรได้เลยครับทุกท่าน
อุ้ยดูพี่เบาจับโยนเล่น
นะ
ดมอีก โอ้ยติดจมูกแล้วพี่เบาโอ้ย
ขมคอเดี๋ยวพ่ออืมอืม อืมอืม อืม damage บวกสิบ
เอาแล้ว
อ่า อ่าอุ้ยเชี่ย อ่ะ เหมือนเข้าเล่นฟิตเนสเลย เรียบร้อย โอ้ลื่น อืม ถูกมัดอย่างดีด้วยสายสิญจน์เลยครับ ดูดิ ลักษณะ จะคล้ายกับสิ่งมีชีวิตบางสิ่งครับทุกท่านที่เปื่อยเน่านะครับผม เส้นผมที่ถูกเผา อัปมงคลมากมายนะครับผม ที่ใช้ทำพิธี อยู่ในนี้ครับ มนุษย์ให้ความรังเกียจทั้งหมดนะครับผมอยู่ในนี้หมดครับผมพร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นครับทุกคน อันนี้เหมือนคราบ คล้ายกับของบางอย่างที่เป็นน้ำเหลืองช้ำเลือดช้ำหนองนะครับผมเด่นเด่นเละๆซึมมานะครับ เฮียคนทำนี่แม่งโคตรพิเรนเลยครับนะคนทำว่าพิเรนไม่เท่าไหร่ครับทุกคน นะ แต่คน ที่ให้ไปทำ ผมไม่รู้ว่าต้องเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับผมเพื่อได้มาซึ่งของเน่าๆพวกนี้ครับทุกท่านเห็นไหมครับผ้าห่อศพจริงๆครับผมเต็มไปด้วย
น้ำเหลืองทั้งนั้นเลย
น้ำเลือดช้ำหลองน้ำเหลืองคราบเลือดคราบอะไรนะก่อนที่ศาลอันนี้ จะมาอยู่ณจุดๆนี้นะครับผมคงสร้างเรื่องอาถรรพ์เรื่องเฮี้ยนอะไรมากมายไว้ที่สถานที่เดิมนะครับอื้อหือไอ้เหี้ยเหม็นชิบหาย
จะอ้วก
อืม เหม็นจริงนะ
เหม็นจริง เหม็นนั่นเลยพี่
กูดมคนเดียวไม่ยุติธรรมนะ ขอบอกเลยว่าทาสแมวทาสแมวเห็นไม่ได้เลยนะครับผมเหมือนมีหัวแมวนะครับแล้วก็ จากซากกะโหลกน่าจะเป็นหัวของหนู ผมอยากให้ดูมากแต่กลัวคลิปปิวนะ ของปฏิกูลทั้งสิ้น
ใจไม่ออกเลย
เหม็นครับ เหม็นมากครับผมนะ โรนัลโดฟรีคิกเลยอย่าบอกนะ เราต้องไหว้ของเหล่านี้ครับทุกคนเพื่อเส้นและสังเวยให้กับสิ่งที่เรียกว่าความกลัว ปิดไปอีกหนึ่งตำนานหลอนครับทุกท่านสถานที่แห่งนี้นะครับผม ให้เป็นเส้นทางที่สามารถ สัญจรได้อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันและกลางคืนนะครับผมวันนี้ความกลัวคืออะไรครับทุกคนขังอยู่ที่จิต ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่
ใช่